สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับความลับของหนวดดำที่ว่ามันเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกับบอนนี่ และมันก็อาจจะมีจุดเชื่อมโยงไปสู่เรื่องราวของแชงโลกผมแดงหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวละครของหนวดดำเนี่ยในตอนนี้เขานั้นมีความลับมากมายที่ซ่อนเอาไว้ใช่ไหมฮะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เขานั้นเป็นใคร เรื่องราวที่ว่าทำไมร่างกายหนวดดำเนี่ยมันถึงได้มีความผิดปกติ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าในสมัยเด็กเนี่ยบากี้นั้นเคยพูดเอาไว้นะว่าหนวดดำเขานั้นคือคนที่ประหลาด เพราะว่าเขานั้นคือคนที่ไม่ต้องหลับต้องนอนเลยสักนิด ซึ่งการที่ไม่ต้องหลับต้องนอนเนี่ยคนธรรมดาปกติทั่วไปนั้นก็ไม่สามารถทำได้อยู่แล้ว และยิ่งไปกว่านั้นหนวดดำเขานั้นยังมีร่างกายที่แปลกประหลาด ซึ่งมันมาจากคำพูดของมาโก้ในสงครามมารินฟอร์ด แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่ว่าหนวดดำเนี่ยในตอนนี้เขานั้นเป็นคนเดียวที่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้สองอย่าง ซึ่งในเรื่องวันพีซนี่ก็อย่างที่รู้กันดีนะผลปีศาจเนี่ยถ้าเกิดว่ากินเข้าไปสองผลคนคนนั้นก็จะตายใช่ไหมฮะ แต่ว่าหนวดดำนั้นกลับสามารถทำได้ซะงั้น มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้นั้นเป็นปริศนานะว่าทำไมหนวดดำเนี่ยถึงได้มีความพิเศษและความแปลกประหลาดขนาดนี้ โดยที่ก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่แปลกประหลาดเพราะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นเจอกับบอนนี่แล้วก็จับตัวบอนนี่เอาไว้ แต่ว่าหลังจากที่อาไคนุเขานั้นเดินทางมาหนวดดำนั้นก็ได้หนีไปใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นมันคือเรื่องราวที่แปลกประหลาดนะว่าทำไมอาจารย์โอดะถึงได้ต้องปูเรื่องราวให้หนวดดำแล้วก็บอนนี่นำมาเจอกัน เพราะว่าในเหตุการณ์นั้นเรื่องราวที่บอนนี่เธอนั้นไม่ถูกจับโดยไคนุแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาเพราะในตอนนั้นเนี่ยมันยังมีสัญญาที่คุมะได้ทำเอาไว้กับดรเวกพัง แต่ว่าประเด็นที่ยังไม่เคลียร์นั่นคือทำไมหนวดดำเนี่ยถึงต้องมาเจอกับบอนนี่แล้วก็หนีไปแบบนั้น ซึ่งในเนื้อหาในภาคเอเคเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวมากมายที่ได้มีการเปิดเผยออกมานะฮะ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับคุมะบอนนี่และก็จินนี่ที่มันเป็นเรื่องราวดราม่าและก็เรื่องเศร้าในภาคเอเค ซึ่งในตอนนั้นก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าจินนี่เนี่ยเธอนั้นถูกทำการทดลองโดยซัตเทิลในอดีต มันก็เลยทำให้เธอนั้นป่วยเป็นโรค และก็ทำให้ความสามารถพลังผลปีศาจที่ได้มีการทดลองเนี่ยมันสืบทอดมายังลูกของเธอนั่นคือบอนนี่ ซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าบอนนี่เนี่ยเธอนั้นมีความเกี่ยวข้องกับการทดลองของซัตเทิล เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าหนวดดำเนี่ยการที่เขานั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาด มันจะหมายความว่าหนวดดำเขานั้นถูกทดลองอะไรแบบนี้เหมือนกันหรือไม่ เพราะว่าการที่บอนนี่และก็หนวดดำนั้นได้มาเจอกันอย่างแปลกประหลาดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการปูเรื่องราวแล้วก็คำใบ้ที่บอกนะว่า การเจอกันของบอนนี่และก็หนวดดำเนี่ยมันคือการเจอกันของผลของการทดลองทั้งสองคน ที่พวกเขานั้นได้มีการมาเจอกันก่อนหน้านี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับร่างกายของหนวดดำเนี่ยมันได้มีการเปิดเผยนะว่าสิ่งต่างๆแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการทดลอง เรื่องราวพวกนี้มันก็จะสมเหตุสมผล แล้วก็ฟังดูเข้าใจได้ทันทีนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวที่แปลกประหลาดทั้งหมด มันบอกว่าเป็นการทดลองขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการไม่ต้องนอน หรือว่าการใช้พลังผลปีศาจได้สองผล เรื่องราวพวกนี้ก็จะฟังดูเข้าใจได้ทันทีนะฮะ เพราะว่าขนาดล่าสุดพวกของเวกพังเนี่ยพวกเขาเนี่ยยังคืนชีพขึ้นมาแล้วก็อยู่ในร่างเดียวกัน ซึ่งการที่พวกเขานั้นมีหลายคนในร่างเดียวกันเนี่ยมันน่าสนใจนะเวกพังเขานั้นจะสามารถกินผลปีศาจได้หลายผลอะไรแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า และนอกจากเรื่องราวเกี่ยวกับบอนนี่เราก็จะได้เห็นนะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นมีเรื่องราวเกี่ยวกับผมแดงมาตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งพวกเขานั้นเคยต่อสู้กันมาตั้งแต่สมัยกลุ่มโรเจอร์นั้นยังอยู่ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เรื่องราวพวกนี้มันอาจจะเชื่อมโยงกันเหมือนกัน เพราะว่าเราก็จะได้เห็นนะว่าแชงค์เขานั้นถูกเก็บมาจากกอดวาเล่ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแชงค์ก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับแลนการิง และยิ่งล่าสุดที่เอลบาฟมันยังมีคนที่มีหน้าตาที่เหมือนกับแชงค์นั้นปรากฏตัวขึ้นมาอีกด้วย ซึ่งนั่นก็เลยทำให้น่าสนใจนะคนคนนั้นเนี่ยเขานั้นจะเป็นฝาแฝดของแชงค์ที่มีความเกี่ยวข้องกับแลนการิงและก็เป็นหนึ่งในหน่วยภาคีอัศวินเทพอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้น นั่นก็จะหมายความว่าหนวดดำเนี่ยเขาน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับแชงค์มาตั้งแต่เด็ก ซึ่งนั่นก็คือหนวดดำเขาน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับวาเล่และก็มีความเกี่ยวข้องกับเหล่าทาสที่ได้ถูกแซเทิร์นนั้นทดลองก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวทั้งหมดพวกนี้เชื่อมโยงกันเนี่ยมันก็จะตอบคำถามทั้งหมดทันทีนะว่าทำไมหนวดดำเขานั้นใช้พลังผลปีศาจได้สองผล แล้วก็ทำไมหนวดดำเนี่ยถึงได้ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องหลับต้องนอนได้ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าหนวดดำเขาอาจจะมีร่างกายที่แปลกประหลาด ที่มันเกิดมาจากการทดลองแซเทิร์นอะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ